สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ Jacky อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนภาษา Dansk กันนะคะ นั่นก็คือภาษาเดนมาร์กนั่นเอง โอเค วันนี้เราจะมาดูกรรมกันนะคะ นั่นก็คือกรรมที่เป็นบุคคลนะคะ ฉัน เธอ พวกเธอ พวกเขาทั้งหลายนะคะ ที่เป็นกรรมของภาษาเดนมาร์กนั่นเองนะ ไปลุยกันเลยค่ะ
Mig.
ฉัน
Dig.
เธอ
Ham.
เขาผู้ชายที่เป็นกรรมนะคะ
Hende.
เขาผู้หญิง
Os.
พวกเรา
Jer.
พวกเธอ
Dem.
พวกเขาทั้งหลาย